วันนี้นะครับผมก็จะพาทุกคนมาล่ากุ้งนะครับนี่ก็คือกุ้งอะไรสักอย่างหนึ่งนะ เดี๋ยวขอลองอีกทีนึง และส่วนนี้นะครับก็คือปูม้านะผมก็ได้หยิบขึ้นมาดูนะครับแล้วเพราะว่ามันมีไข่นะผมก็เลยเอากลับไปต้มสิครับรอกลับมาทืบกุ้งต่อนะ ยิงไม่โดนแบบนี้ต้องใช้มือเปล่าจับโชว์แล้วไหม และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคลิปนี้จะโหดหรือว่าจะฮาสักแค่ไหนนะครับพวกเราก็มาติดตามรับชมรับฟังกันไปพร้อมกันเลยดีกว่านะครับ
ว้าว นี่เป็น 3 ทุ่มครึ่งว่ะเวลาตึง
ผมก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผมนนท์นะครับและวันนี้ผมก็มีไฟนะครับมีไฟตอน 3 ทุ่มครึ่งนะก็เลยชวนน้องพัดมาหาหมึกกระดองนะครับช่วงนี้เป็นช่วงที่น้ำเสียนะก็เลยคิดว่าน่าจะเจอหมึกกระดองสัก 20-30 โลนะก็เลยชวนน้องพัดมานะครับกว่าจะมาถึงหมายก็5 ทุ่มแล้วเราก็เลยเตรียมตัวเตรียมลงน้ำมาได้ไม่ถึง 10 วินะครับน้องพัดก็ได้เจอปลาหางควายนะครับนี่น้องพัดก็ได้เรียกผมมาดูนะครับแล้วน้องพัดก็จะโชว์ skill เทพในการเอาปืนจิ้มหัวโชว์นะโดยที่ไม่ต้องยิงนะครับนี่เล็งละ จุ๊บเรียบร้อยครับอดแดกแล้วผมก็ได้ดำต่อไปนะครับแล้วผมก็ได้มาเจอกับไอ้นี่คือปูม้านะครับนี่มันเบ่งกล้ามรอเลยแล้วก็เป็นปลาหางควายนะผมก็ได้เลือกที่จะจิ้มปลาหางควายก่อนนะครับเพราะว่าปูม้ามันก็ไม่น่าจะหนีหรอกนะ จิ้มเรียบร้อยแล้วปลาหางควายตัวนี้ก็คือเป็นปลาแต้มแรกของผมในคืนนี้เลยนะครับช่วงนี้ผมก็จะพักคลิปยิงปลากระพงขาวไปสักแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวมันจะกระพงขาวถี่ๆเกินไปไงผมก็เลยมีคลิปที่ถ่ายไว้เมื่อเดือนที่แล้วเยอะแยะเลยนะครับก็เลยเอามาตัดให้ดูสักหน่อยละกันนะนี่ก็เป็นปูม้าตัวเมื่อกี้นะครับที่ผมได้เจอไปนะนี่เป็นปูม้าที่ตัวเยี่ยมยอดมากหนีบมือผมทีนึงนะครับแต่ว่ามันหนีบไม่เข้าแล้วเพราะผมมันแข็งแกร่งเกินนะส่วนนี้ก็ได้มาเจอปลาหางควายแล้วนะครับผมก็ได้ จิ้มหัวเรียบร้อยนะ และนี่ก็คือปลาหางควายตัวนี้ก็น่าจะสักไซส์กิโลกรัมเลยนะไซส์ก็เป็นไซส์ที่ใหญ่เลยใครมีเมนูแนะนำนะครับที่เอาปลาหางควายมารังสรรค์นะครับก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยครับผมก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันทำอะไรอร่อยบ้างนะตัวนี้ก็ยิงดีกว่านะครับเห็นมันตัวใหญ่ดีไงลองซ้อมความแม่นหน่อยนะครับตัวนี้ก็เรียบร้อยนะเข้ากลางสมองพอดีนะครับมันจะได้ไม่ดิ้นนะตอนดิ้นมันปลดยากนะครับมันมีเงี้ยงอยู่บนหัวด้วย2อันน่ะแล้วที่มันปวดด้วยนะครับก็เลยยิงให้โดนสมองดีกว่านะปลดง่ายกว่าเยอะเลยนะผ่านไปอีกสักพักหนึ่งนะครับน้องพัดก็ได้ว่ายน้ำมาอวดนะครับน้องพัดนี่ยิงกุ้งได้นะครับยิงเก็บแสกหลังลงไปเลยโคตรแม่นนะครับแล้วก็น้องพัดบอกว่าจริงๆยิงไม่โดนเป็น10 ครั้งแล้วแล้วผมก็ได้ดำมาเจอกุ้งบ้างแล้วนะครับหลังจากที่ดำมาสักพักหนึ่งนะไม่เจอกุ้งเหมือนกับน้องพัดเลยนะ เนี่ยผมก็เลือกมาตรงนี้แล้วกัน จิ้มโอ้โหโคตรแม่นนะครับนี่คือผลกระทบจาก ฉมวกอัดลมนะครับยิงไม่โดนก็สามารถทำให้ได้ตัวได้นะโคตรโคตรตึงและนี่ก็คือกุ้งตัวแรกที่ผมได้นะครับตอนแรกผมก็คิดว่ามันคือกุ้งแชบ๊วยนะครับแต่จริงๆมันคือกุ้งหางม่วงนะก็เป็นกุ้งที่อร่อยกว่ากุ้งแชบ๊วยอีกนะหายากกว่าด้วยส่วนนี้ก็เป็นปลาลิ้นหมานะครับนี่หยิบง่ายๆนะไม่ต้องยิงไม่ต้องจิ้มเลยหยิบมาแล้วก็ใส่ถุงนะครับเรียบร้อยอีกแต้มหนึ่งเจออะไรก็เก็บหมดนะครับคืนนี้หากับข้าวนะหากับข้าวว่าจะลงสัก1 ชั่วโมงถึง2 ชั่วโมงนะครับเจอปลาหางควายอีกแล้ว จิ้มเรียบร้อยอีกหนึ่งแต้มที่ผมมาตามหาวันนี้ก็คือหมึกกระดองนะครับแต่ว่าจนป่านนี้ผมก็ยังไม่เจอตัวมันเลยสักตัวเลยนะและส่วนนี้ก็เป็นไอปลาสิงโตนะครับผมก็กระพริบไฟนภัสมายิงให้หน่อยอยากกินปลาสิงโตซาชิมิอ่ะแล้วนภัสก็ได้ว่ายหนีผมไปนะครับผมก็อยากยิงนะผมขี้เกียจโหลดฉมวกอัดลมนะครับมันเจ็บหน้าท้องนะผมไม่ได้ใส่ชุดมานะแต่ผมก็มีความพยายามนะครับที่จะเอาถุงใส่ปลามาช้อนหน้ามันนะครับแต่ก็ช่างแล้วในตอนนี้ผมก็ได้มาเจอกุ้งอีกตัวหนึ่งแล้วนะผมก็ส่องหารอบๆนะครับเผื่อที่จะเจอตัวอื่นนะ
สิ่งที่ผม
เอาตัวนี้แหละ ค่อยๆเล็ง จิ้มโชว์หมับเรียบร้อยครับตัวนี้โดนได้ไงไม่รู้นะ ดึงขึ้นมามันก็หลุดนะครับค่อยๆจับขนาดตัวขาดจะขาดท่อนแล้วมันก็ยังจับยากอีกนะและพอผมจับกุ้งได้แล้วนะครับผมก็ได้ส่องไปหาปูม้าตัวเมื่อกี้นะครับผมก็ได้เจอปูม้านะ นี่มันก็หยิบขึ้นมาอีกตัวหนึ่ง เรียบร้อยนะครับได้ปูม้าแล้วก็กุ้งนะแล้วต่อไปผมก็ได้เจอปลาหางควายมันก็เขี่ยมันทิ้งนะครับแล้วผมก็ได้เจอกับกุ้งอีกแล้วผมก็ค่อยๆเล็ง ตั้งสติไว้ค่อยๆเล็งกั้นหายใจยิง แล้วก็ได้เจออีกตัวหนึ่ง ค่อยๆเล็งอีกครั้งหนึ่งนะ เรียบร้อยตัวนี้โดนนะครับโดนได้ไงไม่รู้อีกแล้วนะโดนเสร็จก็ต้องรีบพยายามไล่จับแล้วก็จับได้ไปเรียบร้อยแล้วก็หยิบใส่ถุงไปนะ หลังจากนี้ก็จะกลายเป็นการทะเลาะกับกุ้งรัวๆนะครับนี่เจอกุ้งอีกตัวหนึ่งแล้วตัวนี้ก็เป็นตัวที่ใหญ่เลยนะ เอาจริงๆนะครับครั้งนี้ถ้าผมรู้ว่ามันมีกุ้งเข้าแบบนี้นะผมทำฉมวกมาไล่จิ้มนะครับพรุ่งนี้เดี๋ยวโดนพรุ่งนี้เตรียมตัวมาพร้อมแล้ว เจออีกแล้วตัวหนึ่งจิ้มโอ้โหตัวนี้โดนตรงไหนวะเนี่ย ไล่จับได้อยู่ พยายามไล่จับนะครับจับแบบโคตรทรมานนะถึงมันจะตัวเกือบขาดท่อนแล้วมันก็ยังจับยากอยู่ดีอ่ะนี่เจอกุ้งอีกแล้วนะครับค่อยๆว่ายลงไปช้าๆเล็งโอ้โหตัวนี้โดนแบบโคตรฟลุกที่สุดในโลกนะครับนี่ปักกลางตัวเลยนะโคตรแม่นเลยได้มาแล้วก็จับไปใส่ถุงเหมือนเดิมนะครับนี่ หลังจากนั้นผมก็ได้ว่ายน้ำตามหากุ้งไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ได้มาเจอกุ้งมันอยู่ใต้ท้องเลยนะตัวนี้มันก็กำลังกกทรายอยู่นะครับตัวนี้ก็เป็นตัวที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เจอของคืนนี้เลยนะผมก็ค่อยๆขยับลงไปเพื่อที่จะให้ขนานกับพื้นนะครับเพื่อที่ได้เพิ่มโอกาสในการโดนนะครับแต่ก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะ ทุกคนเคยได้ยินคำว่ายิงจนท้อไหมครับยิงไงก็ยิงไม่โดนนะครับตัวเหมือนตัวนี้ผมก็แบบเอ้ยมันว่ายหนีไปแล้วจะยิงก็ไม่อยากยิงแล้วยิงไงก็ยิงไม่โดนนะครับก็เลย ช่างไม่ตัวนี้อยู่นิ่งนะครับนี่ค่อยๆเล็ง จิ้ม อดแดกโคตรหงุดหงิดเลยครับผมนี่ถือปืนถือลูกดอกไล่ตีนะแต่ก็ไม่ได้เด็ดนะมันดูดีมันมาเจออีก2ตัวมันหยามหน้ากันมากเลยพรุ่งนี้โดนแน่นอนยิงกุ้งไม่โดนขอลงที่ปลาหางควายแล้วกันนะจิ้มหัวเรียบร้อย ส่วนนี้ก็อีกตัวหนึ่งนะให้2ตัวเลยดินี่2ตัวเลยนะครับผมก็เลือกที่จะจิ้มตัวใหญ่ตัวนี้นะครับ จิ้มไปเรียบร้อยอีกตัวหนึ่ง แล้วในตอนนี้ผมก็ได้กลับมาเจอโจทย์ของผมแล้วนะครับนั่นก็คือกุ้งหางม่วงนี่นะนี่ ค่อยๆเล็งตัวนี้ตัวใหญ่ด้วย จิ้ม ว่าวอีกแล้วเอาไม่ว่าวนะครับรอบนี้โดนหัวมันนะครับก็เลยทำให้หัวระเบิดไปเลยนะผมก็ได้ไล่จับมันจับเรียบร้อยตัวนี้จับได้แล้ว แล้วต่อมานะครับก็ได้มาเจอปูม้านะครับปูม้าที่เห็นเมื่อตอนต้นคลิปนั่นแหละครับผมก็ได้หยิบขึ้นมาดู แล้วพบว่ามันมีไข่นะครับผมก็เลยปล่อยมันไปนะ จับไปทำไมตัวมีไข่นะเนี่ยปล่อยเสร็จปุ๊บปิดกล้องแล้วก็หยิบขึ้นมาใส่ถุงเหมือนเดิมเลยครับแล้วก็เอากลับไปต้มที่บ้านนะแล้วก็มาเจอกุ้งอีกแล้วนะ เนี่ยค่อยๆว่ายช้าๆค่อยๆเล็ง ยิง ตูมเรียบร้อยเลยครับตัวนี้โคตรโคตรแม่นเลยนะครับ โดนตรงไหนไม่รู้นะครับแต่มันว่ายหนีผมแล้วมันก็ไล่จับมันได้อยู่นะ เนี่ยจับไปเรื่อยนะครับมันจะไม่หนีแบบรุนแรงเหมือนตัวอื่นนะครับตัวอื่นนี่มันจับทีเดียวแล้วก็พุ่งหายไปเลยนะ ตัวนี้น่าจะโดนเฉียดหัวนะครับก็เลยทำให้มันหนีไม่รอดนะครับก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อย
ได้แต่ละตัว
ถ้าถามว่าน้ำลึกไหมนะครับนี่ก็น้ำก็เนี่ยครับที่ผมยืนเนี่ยตอนนี้ผมยืนอยู่นะไอ้ส่วนปลาหางควายตัวนี้นี่อยู่น้ำตื้นมากเลยครับน้ำไม่ถึงเอวนะน้ำน่าจะเลยหัวเข่ามานิดนึงนะครับ แล้วถ้าถามว่าหมายไหนนะครับหมายนี้คือหมายถ้ำธงนั่นเองนะครับหมายประจำของพวกเราเลยนะ แล้วมาดูผลงานวันนี้กันดีกว่านะครับว่าวันนี้พวกเราจะได้อะไรกันบ้างนะครับ ที่เห็นตัวสั่นกับเสียงกล้องสั่นนี่ไม่ได้หนาวนะครับมันเป็นแค่คอนเทนต์ของพวกเราเองนะจริงๆ ก็หนาวชิบหายเลยครับหนาวเกือบตายเลยนะ
โอ้กุ้งนี่สวยนะ เฮ้ย จอโคตรมืดเลย นี่ <laughs> สิ่งที่เราจะตามหาไป <laughs> ตัวน้อยยิง
คลิปนี้ก็จบลงกันไปแล้วนะครับขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังจนจบคลิปนี้นะและถ้าหากผิดพลาดประการใดก็แล้วจะทำไมนะครับก็สันดานมันเป็นอย่างนี้ครับผมแก้ไม่หายสักทีใครแก้ได้นี่ก็มาช่วยแก้ที่หน้าผมหน่อยได้ไหมครับขอบคุณครับ